สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโหนกระแสแชร์ข่าว สรุปทุกกระแสที่เกิดขึ้นในรายการโหนกระแสครับ เจอกันในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ห้าโมงครึ่งที่ช่อง SatangMedia ในเดือนมกราคมนี้นะครับ กระแสในวันนี้นะครับจะพูดถึงในเรื่องของการใช้กัญชาในประเทศไทยครับ เนื่องจากว่าในส่วนของการร่างกฎหมายเนี่ยได้บอกว่ากัญชาไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมายแล้ว แต่ในทางของการปฏิบัตินะครับ ทางปปสเนี่ยก็บอกว่ากัญชาเป็นสิ่งผิดกฎหมาย หากปลูกอาจจะโดนจับได้ ทำให้คนไทยทั้งประเทศสงสัยว่าอ้าว แล้วแบบนี้จะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายนะครับ วันนี้รายการโหนกระแสนะครับ ก็เลยนำอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ ทั้งเป็นฝ่ายแพทย์แผนไทย และฝ่ายแพทย์แผนปัจจุบันมาถกเถียงแล้วก็มานั่งคุยกันนะครับ เริ่มจากทางฝ่ายแพทย์แผนไทยก่อนนะครับ อาจารย์เดชาสิริพัฒน์ท่านเป็นประธานมูลนิธิขวัญข้าวและหมอพื้นบ้าน ท่านบอกว่าในปี หกสอง ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการพรบนะครับ ออกพรบให้ใช้กัญชาทางการแพทย์ได้ ตั้งแต่นั้นเนี่ยอาจารย์ก็เลยมีการเริ่มผลิตยา แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ขึ้นตำรับจึงถูกจับนะครับ หลังจากถูกจับแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาผลิตกัญชาและมีการขึ้นตำรับนะครับ และเอาไปวิจัย สามารถรักษาโรคได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยยาของอาจารย์เดชากลายเป็นยาหลักในการใช้ สามสิบ บาทนะครับ แล้วก็เป็นยาหลักของชาติ โดยให้ทางสถาบันจุฬาเนี่ยวิเคราะห์ข้อมูล และสามารถใช้รักษาณโรคต่างๆที่ถูกวิจัยได้แล้วนะครับ ปัญหานี้อาจารย์บอกว่าพรบฉบับใหม่ของยาเสพติดเนี่ยได้มีการอนุญาตนะครับใช้ปลายปี หกสี่ ก็คือประมาณ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ บอกว่ามีการแจกแจงยาเสพติดทั้งหมด ห้า ประเภท และในประเภทที่ห้าเนี่ยได้ระบุถึงพืชประเภทฝิ่นนะครับ แต่ไม่มีการระบุถึงเรื่องของกัญชา แต่อย่างไรก็ตามอาจารย์บอกว่าต้องมีการรอประกาศจากทางกระทรวงสาธารณสุขตามมานะครับ โดยทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขจะต้องมีการประกาศ และทางปปสเนี่ยจะต้องเห็นชอบด้วย ถึงจะสรุปได้ว่ากัญชาผิดกฎหมายหรือไม่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยประชาชนก็ยังงงว่าไม่รู้จะเอาอย่างกันแน่ เพราะกลัวปลูกแล้วโดนจับ ถ้าจะให้แน่ใจเนี่ยก็คือว่าต้องมีการประกาศ มีชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ากฎหมายประเภทยาเสพติดประเภทที่ห้านี้ต้องไม่มีคำว่ากัญชา แบบนี้คนทั้งประเทศถึงจะเข้าใจและไม่งงนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับอาจารย์เดชาเองเนี่ยถ้ามองตามหลักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติดมาตั้งแต่แรกแล้ว ซึ่งกัญชาเป็นสิ่งที่เราเนี่ยสามารถใช้รักษาได้ แต่หลายปีที่ผ่านมาที่เราเนี่ยตีว่ากัญชาเป็นยาเสพติดเนื่องจากมีกฎหมายครับ กฎหมายตั้งให้ว่ากัญชาเป็นยาเสพติด เราก็เลยไม่สามารถใช้กัญชาในการรักษาอะไรต่างๆได้ ในส่วนของทางแพทย์แผนปัจจุบันกันบ้างนะครับ กับทางท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑานะครับ ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งทางคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ถามอาจารย์ว่าคนที่ใช้น้ำมันกัญชาเนี่ยได้มีการนำสารกัญชาต่างๆเข้าไปในร่างกาย เวลาที่ถูกตรวจปัสสาวะเนื่องจากยาเสพติด ปัสสาวะจะเป็นสีม่วงไหม อาจารย์นะครับก็บอกว่าเวลาที่เราตรวจปัสสาวะนะครับ และเราเนี่ยมีสารกัญชาเข้าไปในร่างกาย ปัสสาวะจะไม่มีสีม่วงครับ เพราะการตรวจสารเสพติดจากกัญชาเนี่ยจะคนละอย่างกันดังนั้นไม่ม่วงแน่นอนนะครับสำหรับการรักษากับโทษที่จะต้องดำเนินเนี่ยหากเจอกัญชาเนี่ยอยากจะให้ตำรวจดูด้วยว่าต้องดูผู้ป่วยเป็นสำคัญครับมันจะเป็นหลายกรณีครับอย่างเช่นมีผู้ป่วยตามบ้านนะครับซึ่งเขาเนี่ยปลูกกัญชาไว้ประมาณต้นสองต้นเพื่อที่จะใช้รับประทานในการรักษาในบางกรณีเนี่ยใช้ประกอบอาหารแต่ไม่ใช่ใช้เพื่อยาเสพติดนะครับถามว่าตำรวจจับได้ไหมตำรวจจับได้ครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปกฎหมายยังไม่ชัดเจนนะครับว่าประเภทที่ห้าเนี่ยบอกว่าเป็นพืชประเภทฝิ่นแต่ไม่ได้มีชื่อกัญชาซึ่งมันอาจจะหมายความว่าอาจจะมีกัญชาด้วยหรืออาจจะไม่มีกัญชาด้วยเนื่องจากมันยังไม่ชัดเจนนะครับตำรวจอาจจะจับได้แต่ขอให้ตำรวจเนี่ยได้พิจารณาเป็นรายๆบุคคลไปว่าเขาเนี่ยมีจุดประสงค์ในการใช้กัญชาเพื่ออะไรนะครับซึ่งทางอาจารย์เองก็อยากจะผลักดันนะครับให้กัญชาเนี่ยเป็นยาถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตเพราะมันมีการวิจัยในปี สองพันสิบเจ็ด ต่างประเทศที่ผ่านมานะครับว่าการติดกัญชานั้นไม่ได้ติดทุกคนครับอยู่ที่รหัสพันธุกรรมแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าหากว่าแต่ละคนเนี่ยใช้เพื่อการรักษาไม่ได้ใช้เพื่อเป็นนิสัยโอกาสติดก็น้อยมากครับทีนี้ทางคุณหนุ่มกรรชัยนะครับก็ได้มีการโทรสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะครับกับฝ่ายปฏิบัติงานนั่นคือคุณวิชัย ไชยมงคลท่านเป็นเลขาธิการปปสนะครับและถามตรงๆเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยกัญชาในประเทศไทยยังผิดหรือถูกกฎหมายอยู่สรุปเลยว่ายังผิดกฎหมายอยู่ยกเว้นแต่ว่ารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขจะออกมาประกาศโดยเห็นชอบจากทางปปสว่ากัญชาไม่ได้อยู่สารเสพติดประเภทที่ห้านะครับตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าไปเจอชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยอาจจะปลูกต้นสองต้นก็ถือว่าผิดกฎหมายตำรวจหรือเจ้าหน้าที่มีอำนาจจับได้นะครับแต่ถ้าหากว่าพกน้ำมันกัญชาแล้วไปเจอตำรวจเนี่ยตำรวจสามารถขอดูได้แต่ก็ต้องมีการคุยกันว่าที่ได้มานั้นเนี่ยได้รับอนุญาตจากทางการแพทย์ไหมหรือแพทย์สั่งมาให้หรือเปล่านะครับถ้าหากว่าได้มาโดยไม่ถูกต้องได้มาโดยไม่ได้ผ่านทางการแพทย์ก็มีโอกาสถูกจับได้นะครับดังนั้นนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับคิดที่จะปลูกกัญชาแต่ยังไม่ได้รับการอนุญาตเนี่ยถือว่าผิดอยู่ดังนั้นอย่าเพิ่งปลูกนะครับซึ่งเขาก็บอกเหมือนกันนะครับว่ากฎหมายเนี่ยประกาศมาแล้วก็จริงนะครับในวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมาว่าสารเสพติดประเภทที่ห้าเนี่ยคือพืชประเภทฝิ่นแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้มีกัญชาด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยวันที่ยี่สิบมกราคมนี้นะครับจะมีการนัดคุยกันอีกครั้งและจะชี้แจงให้เคลียร์เลยว่าสรุปแล้วยังผิดหรือไม่ผิดกฎหมายต้องรอดูประกาศต่อไป อันนี้คือในส่วนของผู้ใช้กฎหมายนะครับ คือทางปปส.ต่อมาคุณหนุ่มกรรชัยได้มีการสัมภาษณ์คนร่างกฎหมายนะครับ นั่นคือคุณศุภชัยใจสมุทรรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญร่างประมวลกฎหมายยาเสพติดจากรัฐสภานะครับ ท่านก็บอกว่ายังขอเน้นประโยคเดิมนะครับว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติดให้โทษ ตามกฎหมายยาเสพติดแล้ว ต้องดูว่าเจตนารมณ์ของการใช้กฎหมายดังนั้นเป็นอย่างไร อย่างเช่นยาเสพติดประเภทที่ห้าเนี่ย ก็มีการเขียนชัดนะว่าเป็นพืชประเภทฝิ่น ไม่ได้มีเจตนาว่าต้องมียาเสพติดประเภทอื่นตามมา นั่นหมายความว่า จะไม่มีกัญชาอยู่ในนั้นณประกาศวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา และตนก็เชื่อมั่นว่าในวันที่ ยี่สิบ มกราคมในอนาคตที่จะชี้แจงกันเนี่ยจะไม่มีชื่อกัญชาให้เป็นยาเสพติดอีกต่อไป เพราะอยากจะให้กัญชาเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ทางธุรกิจ อย่างเช่นในประเทศที่พัฒนาแล้ว อเมริกา ยุโรป ประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็ได้มีการยกเลิกกัญชาเป็นยาเสพติดแล้วนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ทางปปส.เนี่ย ได้มีการพิจารณาในการจับคนที่มีการปลูกกัญชา หรือว่ามีกัญชาไว้ครอบครองนะคะว่าเจตนาเป็นอย่างไร คือตอนนี้ทางคุณศุภชัยบอกว่าผมเนี่ยเป็นรองกรรมาธิการที่จะร่างกฎหมายนี้ขึ้นมาทีละมาตรา ผมเชื่อว่ากัญชาไม่ได้ผิดกฎหมายแน่นอน และขอยืนยันว่ากัญชาเนี่ยไม่ได้เป็นยาเสพติด แต่ถ้าหากว่าคุณปลูกแล้วโดนตำรวจจับเนี่ยก็ต้องมีการคุยกับตำรวจและก็ชี้แจงกับตำรวจให้ชัดเจน และขอว่าตำรวจอย่าตีความเป็นโทษกับประชาชนต้องดูเจตนารมณ์นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับถามว่าสรุปได้ไหม คือสรุปไม่ได้ครับ ทางฝ่ายร่างกฎหมายก็ร่างกฎหมายว่าไม่ให้กัญชาอยู่ในสารเสพติดประเภทที่ห้า แต่มีแต่ประเภทฝิ่น ส่วนในทางผู้ใช้กฎหมายปปส.ก็บอกว่าประเภทที่ห้าเนี่ยเป็นยาเสพติดเนี่ยมีพืชประเภทฝิ่น แต่ก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีกัญชาอยู่ในนั้น ดังนั้นก็ต้องยึดประกาศเก่าในปี หกสาม นะครับ ก็ต้องคุยกันในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ว่าสรุปแล้วจะยังผิดหรือไม่ผิดกฎหมายอยู่นะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นและกระแสในวันนี้บ้าง คุณคิดว่ากัญชาเนี่ยควรจะเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายไหม แล้วนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้น หรือคิดว่าในอนาคตก็ยังอยากให้เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่ เพราะกลัวคนเนี่ยนำไปใช้ในทางที่ไม่ดี และอาจจะเกิดความเสียหายตามมา คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ และนี่คือกระแสที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับชอบดูการสรุปกระแสสั้นๆได้ใจความก็สามารถติดตามได้กับรายการโหนกระแสแชร์ข่าวที่ช่องสตางค์มีเดียในเดือนมกราคมนี้จันทร์ถึงศุกร์เวลา ห้าโมงครึ่งนะครับ แล้วเจอกันในกระแสต่อไป วันนี้ต้องขอขอบคุณและลาไปก่อน สวัสดีครับ